ที่สุดของความท้าทาย เบื้องหลังการถ่ายทำสุดโหดที่เฌอปราง ทุ่มสุดตัว เพื่อให้ SLR กล้องติดตาย เป็นภาพยนตร์ที่จะทำให้คุณระทึกจนนั่งไม่ติดเก้าอี้
เชอรับบทเป็นน้ำค่ะ เป็นเพื่อนของแดนกับเกรซ ตัวละครน้ำเป็น working woman ค่ะ เป็นคนมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว ไม่กลัวอะไรเท่าไหร่นะคะ ก็คือถึงกลัวแต่กล้าที่จะกล้าที่จะฝ่าฟันหรือผ่านมันไปได้อะไรอย่างเงี้ย กล้องตัวนี้เราเคยเห็นพี่แดนใช้นะ
พี่แจนที่ หัวใจวายตายเหรอ
ตอนนั้นเขาเรียกไป cast เชอก็รู้สึกว่าตัวละครนี้น่าสนใจตรงที่กลัวนะกลัวปีศาจนะ แต่ว่าก็กล้าที่จะไปเผชิญหน้า
ไม่จริงอ่ะ แกจะไม่เห็นไม่ได้ แกใช้กล้องนั้นนะแกต้องรู้ดิว่าไม่มีอะไรอยู่ แล้วมองกล้องที่ตะกี้อ่ะ
ตอนนั้นได้เวิร์กช็อปกันค่ะ ได้มีเรียนการแสดงได้ทำความรู้จักกับณนนท์กับสดานนท์มากขึ้นอะไรเงี้ย ก็เป็นการบ้านในการเรียกว่าเคมีระหว่างตัวละครมากกว่า เพราะสามคนนี้เป็นเพื่อนสนิทกันมานานมาก เรียนมาด้วยกัน แล้วก็สองคนเรียนจบแล้ว อีกคนนึงกำลังจะจบ แล้วก็ไม่จบสักทีนะคะ ตัวแดนนะคะ ก็เลยเป็นกำลังใจให้ รวมถึงน้ำเนี่ยก็รักกับแดนแหละ ชอบแดนอยู่แหละอะไรเงี้ย เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ห้าสิบห้าวิค่ะ
ไอ้แดนไอ้แดนสี่สิบวิอ่ะเอามานี่แต่จริงๆก็ได้อยู่นะถือว่าเร็วอยู่ ไม่เสียแรงที่เป็นแฟนตากล้องอันดับหนึ่งของคณะ
นี่นี่ เราเป็นแฟนกันเหรอ ใช่ปะ เก่งทั้งคู่ แล้วก็ตอนที่แบบ improvise ในซีนก็ค่อนข้างไปได้ไปได้ไกลกันมากๆ ตอนที่ฝึกซ้อมกันอะไรเงี้ย ได้เรียน acting หรือเข้าเขาเรียกว่าอะไรนะ ice breaking หรือพวกเจอหน้ากันก่อนเข้าบทซ้อมบทอะไรเงี้ยค่ะ สนุกมากๆ แล้วก็เห็นทักษะของทั้งสองคนแบบว้าว ว้าวเลยอะไรสนุกมากอะไรเงี้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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 อะไรกูไม่ทำอะไร
SLR จะต่างจากภาพยนตร์เรื่องอื่นๆที่เป็นผีกล้องยังไงใช่ไหมคะ เป็นปีศาจจะมากกว่า จะออกแนวปีศาจซะมากกว่านะคะ ไม่ได้เป็นผีมาหลอกอะไรเงี้ย แต่แบบเป็นความสยอง สยองมากกว่าแบบมาแห่ให้กลัว หรือแบบมาทำให้ตกใจเฉยๆค่ะ มาพูดถึงกิเลสความต้องการของคนอะไรอย่างเงี้ย แดน จะใช้กล้องนั้นถ่ายอีกปะ
ทำไมอ่ะ
ก็ มันเป็นกล้องจากคนตายอ่ะ แดนกล้าใช้ได้ไง
คนเราก็ต้องตายอยู่แล้วป่ะ แล้วเกี่ยวอะไรกับกล้องวะ
ทำไมแดนพูดแบบนี้ แดนไม่เคยพูดแบบนี้กับเรานะ ก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่อง SLR ด้วยนะคะ เข้าฉายวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้นะคะ ก็น่าจะได้อะไรให้ทุกคนกลับไปตกตะกอนนิดนึง ซี จี น่าจะสวยงามมากๆ เพราะหนูตอนที่เล่นเนี่ย ซี จี ดูจะเยอะมาก ฝากด้วยนะคะ มาลุ้นกัน
SLR กล้องติดตาย